โอเคค่ะอยากให้พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าแม่และเด็กที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้สักนิดนึงอะค่ะ
ครับผมก็เนื่องจากว่าตลาดในประเทศไทยนะครับหลังจาก pandemic เนี่ยนะครับก็จะสังเกตได้ว่าตลาดที่เติบโตขึ้นตลาดหนึ่งเนี่ยนะครับระหว่างช่วง pandemic เนี่ยก็คือตลาดเด็กและทารกนะครับเนื่องจากคนไม่สามารถไปไหนได้นะครับก็อยู่กับบ้านนะครับโดยเฉพาะตลาดของเล่นเนี่ยนะครับของเราเนี่ยเติบโตขึ้นประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเฉพาะตลาดส่งออกพวกของเล่นสำหรับเด็กนะฮะเด็กทารกนะครับไม่เกินหกปีเนี่ยนะครับตลาดถึง แปดพัน ล้านบาทนะครับจากเดิมเนี่ยประมาณ หกพัน เพิ่มมา แปดพัน นะครับโดยเฉพาะตลาดรวมเนี่ยนะครับธนาคารกรุงเทพได้ทำตัวเลขไว้นะครับถึง สี่หมื่นสามร้อย ล้านบาทในขณะที่ ทางโคโลเมเซ่เนี่ยนะครับทางโคโลเมเซ่ประเทศไทยเนี่ยก็เห็นว่าตัวนี้ใน portfolio ของโคโลเนี่ยมีงานหนึ่งนอกจากงานอนุก้าซึ่งเราประสบความสำเร็จที่จัดร่วมกับไทเฟกอนุก้าเอเชียเนี่ยนะครับเราเห็นว่า พอร์ตงานคินอันจูเกนเนี่ยนะครับเป็นงานที่สำคัญมากอันหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งสามารถจะเติบโตด้วยได้มากขึ้นในตลาดในเอเชียนะครับแล้วเราก็อยากทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการทำอุตสาหกรรมด้านเด็กและทารกเนี่ยนะครับไม่เกินอายุหกปีนะครับแล้วก็มีปัจจัยบวกหลายๆอย่างเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการบังคับให้คาร์ซีทนะครับมีผลเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับจะเป็นโอกาสที่ทำให้เกิดโอกาสทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กเรื่องเฟอร์นิเจอร์เด็กเรื่องโภชนาการเด็กหรือเรื่องสื่อการศึกษาอะไรต่างๆของเด็กเนี่ยนะครับแล้วงานเนี่ยก็จะเป็นการ
ค่ะ
เชิญชวนให้ผู้ประกอบการนะครับทั่วทั่วเอเชียเนี่ยครับมาออกงานในใน ในบ้านเรานะครับเราคาดว่าจะมีคนมาออกงานเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยบริษัท จากผมว่าสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะครับตอนนี้ เราก็มีคนตอบรับจากประเทศสิงคโปร์ไต้หวันนะครับมาเลเซียนะครับอิตาลีสหรัฐอเมริกานะครับค่อนข้างเยอะเกาหลีใต้อะไรเงี้ยนะครับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับก็ก็ได้รับการตอบรับที่ดีแล้วโดยเฉพาะหลากหลายบริษัทเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่ส่งออกเรื่องสินค้าทารกเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในการที่จะเชิญชวนให้ผู้ซื้อจากต่างประเทศ
ค่ะ อืม
นะครับได้เข้ามา ในเมืองไทยด้วยครับผม
ค่ะ อันนี้คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินสะพัดได้เท่าไหร่อะค่ะแล้วก็จะมีการเจรจา business matching กันหรือเปล่าคะกับทางต่างประเทศเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าการเจรจา business matching เนี่ยจะไม่ต่ำกว่า สามพัน ราย
อืม
นะครับเราตั้งใจว่า visitor นี่ที่เราคาดการไว้ในปีหน้านี่นะครับจะประมาณประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน รายถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนนะครับโดยเฉพาะประมาณ สามพัน เนี่ยจะมาจากทั่วโลก
อืมค่ะ
นะครับ ก็ผมคิดว่าการซื้อขายเกิดขึ้นในงานเราคาดการไว้ประมาณการไว้เนี่ยครับจะไม่ต่ำกว่าพันล้านที่จะเกิดขึ้นในงาน
ค่ะเห็นบอกว่าในงานนอกจากจะมีสินค้าให้เลือกช้อปปิ้งกันแล้วนี่คือยังมีการสัมมนาด้วยการสัมมนานี่คือเป็นสัมมนายังไง
จะสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการเด็กการเอ่อเรื่องสินค้าของเด็ก Rule and Regulation ต่างๆเพราะอย่าลืมว่าสินค้าเด็กเนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้าง
อืม
sensitive
อืม
นะครับในการผลิตในการมีกฎระเบียบต่างๆผู้นำเข้าเนี่ยก็เนื่องจากเด็กเนี่ยเป็น
อืม
สินค้าที่จะต้องใช้ความระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเรื่องความยั่งยืน วัตถุดิบต่างๆวิธีการผลิตต่างๆนะฮะมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการให้ความรู้เรื่องกฎระเบียบต่างๆนะครับ หลักการการนำเข้าแต่ในแต่ละประเทศจะเป็นยังไงนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเรื่อง Design Award นะครับเรื่องเกี่ยวกับสินค้า
อืม
เด็กและเยาวชนต่างๆนะครับ
อืมค่ะ
ก็ในงานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้ครบแล้วก็จะเป็นการแรงบันดาลใจและเป็นเทรนด์ที่จะทำให้รู้ว่าสินค้าเด็กของไทยเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะบุกตลาดโลกได้ขนาดไหน
อืมก็คือแนวโน้มของอุตสาหกรรมในกลุ่มผลิตภัณฑ์แม่และเด็กก็คือมีแนวโน้มแนวโน้มที่ตบเติบเอ้ยเติบโตขึ้นใช่ไหมคะในช่วง
ใช่ครับ
อีกสองถึงสามปีข้างหน้าคือมันมีแนวโน้มเติบโตขึ้นยังไงบ้างอะ
ใช่ครับ เนื่องจากว่าแม้ประชากรโลกนี่จะลดลง
อืม
นะครับ แต่ว่าเอ่อ เวลาคนที่มีลูกเนี่ยก็คนชั้นกลางมากขึ้น ก็จะทุ่มเทให้กับลูกของตัวเองเนี่ยมากขึ้น
และในส่วนกำลังซื้ออะค่ะของคนกลุ่มนี้
กำลังซื้อนี่จะสูงมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าสังคมนี้มีพอมีลูกน้อยเนี่ยนะครับก็จะทุ่มเทให้กับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กและทารกเนี่ยเยอะขึ้น
อืม
จะสังเกตได้ว่าในแง่ในช่วง pandemic เนี่ยคนไม่สามารถออกไปไหนได้นะครับ คนก็ใช้เงินไปกับเรื่องเด็กเนี่ยเยอะมากของเล่นเรื่องอุปกรณ์ต่างๆ เยอะมากแนวโน้มก็จะตอบโตอย่างต่อเนื่อง
อืมก็คือกำลังยังมีกำลังซื้ออย่างต่อเนื่อง
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะอยากจะให้ฝากงานสักนิดนึงอะค่ะว่าจะมีวันไหนยังไงบ้างอะค่ะ
งานนี้จะจัดขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคนะครับในวันที่ ห้าถึงแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อืมค่ะ
นะครับในปีหน้าต้นไปเพราะว่า เออใน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ก็ต้องจัด หกสิบหกปีหน้า
ในห้าถึงแปด เมษาย
อ่ะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
นครับ
ฝาก
โทษที
โอเคค่ะพอค่ะ อ่ะค่ะฝากงานได้เลยค่ะ
ครับผมเอ่อก็ฝากเชิญชวนให้เข้ามาชมนะครับ งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค บางนา นะครับ
โอเคค่ะโอเค อืม สักครู่นะคะ